อยากออกรถโตโยต้าไว้ขับสักคัน ไปที่ไหนดี
มางานนี้สิ 10 10 มหัศจรรย์วันแห่งความสุข ชิณณ์ นนท์แจกเก่ง แจกเก่ง แจกหนัก แจกใหญ่ แจกทะลุมิติ จองรถทุกรุ่นในงาน รับ SHIN NONT GIFT CARD ส่วนลด 10,000 บาท พร้อมลุ้นโชค 2 ชั้น โชคชั้นที่ 1 ลุ้นรับทอง เครื่องใช้ไฟฟ้าของพรีเมียมมากมาย ชิณณ์ นนท์จับและแจกในวันนั้นเลย โชคชั้นที่ 2 ลูกค้าจองและออกรถภายใน 11 พฤศจิกายน 2563 ลุ้นรับคอนโดมูลค่า 2 ล้านบาท ตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศจาก Air Asia บัตรกำนัลชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Hilux Revo มูลค่า 100,000 บาท เฉพาะลูกค้าที่จอง Hilux Revo สำหรับลูกค้าร่วมทดลองขับ Revo Corolla Cross Fortuner Yaris ที่ชิณณ์ นนท์ลุ้นรับหูฟังบลูทูธ JBL มูลค่า 3,990 บาท อาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดทั้งงาน แล้วมาพบกันจำวันนี้ไว้ให้ดี 10 เดือน 10 ที่ชิณณ์ นนท์ ถนนเลี่ยงเมืองหนองคาย สกลนคร โทร 042-215-555
หมายเหตุ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า